สวัสดีครับผมหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมและซ่อมบำรุงนะครับผมจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นเครื่องอัดฝากระป๋องกึ่งอัตโนมัติครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น AC-N3 นะครับเป็นระบบที่กระป๋องไม่หมุนนะครับเครื่องนี้นะครับมีหน้าจอ LCD ขนาด 3 นิ้วนะครับแสดงสถานะการทำงานของเครื่องและจำนวนฝากระป๋องที่อัดไปครับผมครับวัสดุตัวเครื่องนะครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบด้วยสีกันสนิมนะครับส่วนชุดลูกรีดและแท่นอัดกระป๋องนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสเกรด304นะครับแข็งแรงทนทานไม่เกิดสนิมนะครับจะเป็นเกรดเดียวกันที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมอาหารครับครับในส่วนของการทำงานของชุดลูกรีดนะครับผมจะมีโมนด้านบนนะครับจะเรียกว่าโมนฝากระป๋องนะครับผมและโมนด้านล่างนะครับจะเป็นโมนก้นกระป๋องครับ ตรงส่วนนี้นะครับทาง Perfect Pack มีบริการผลิตโมนตามขนาดความกว้างความยาวของกระป๋องตามที่ลูกค้าต้องการด้วยครับครับมาดูการทำงานของลูกรีดครับผมโดยจะมีโมนด้านบนตรงนี้นะครับผมทำหน้าที่ล็อกฝาเพื่อให้ลูกรีดนะครับตีขอบซีลออกมาได้อย่างสวยงามครับและไม่รั่วครับ สำหรับบล็อกตัวนี้นะครับเป็นบล็อกก้นกระป๋องนะครับผมวิธีการใช้งานนำบล็อกก้นกระป๋องตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ และนำกระป๋องที่ต้องการนะครับ วางไปที่ตรงนี้เลยครับผม หากลูกค้ามีความสูงของกระป๋องไม่เท่ากันนะครับเรามีแถมไปอีกชิ้นหนึ่งครับคือชิ้นนี้ครับเพื่อเพิ่มความสูง วางเข้าไปตรงนี้เลยครับผมและนำกระป๋องที่ลูกค้าต้องการจะซีลครับใส่เข้าไป ครับสำหรับโมนบล็อก2ชิ้นนี้นะครับผมทางเราจะแถมให้ลูกค้าทั้งหมด2ขนาดเลยครับผมครับสำหรับธุรกิจที่มีกำลังการผลิตเยอะนะครับผมไม่ต้องกังวลในเรื่องของเสียงดังและการสั่นสะเทือนของเครื่องครับผมครับเพราะเครื่องของเรานะครับใช้ชุดเฟืองที่เป็น super lean นะครับผมแข็งแรงทนทานไม่เกิดสนิมครับไม่ต้องเสียเวลาเติมจาระบีและที่สำคัญนะครับอายุการใช้งานค่อนข้างนานครับผมเครื่องอัดฝากระป๋องรุ่นนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐาน CE จากยุโรปด้วยครับครับลูกค้าสามารถ add ไลน์และจองคิวเข้ามาทดลองใช้เครื่องอัดฝากระป๋องได้ฟรีครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับผม